สวัสดีครับผมนางชอซอหรือจ่าสิ้นหรือว่าธนากรเมงมูซิก วันนี้ผมจะนำ ท่านผู้ชมพี่น้องนะครับมาพบกับ สถานที่ปฏิบัติธรรมถ้ำคลองมอญนะครับหมู่ที่ห้าบ้านสวนปรางตำบลคลองสระอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ฐานน้ำไหลนะครับเป็น ไหลมาจากภูเขาหินปูนนะครับซึ่งด้านซ้ายมือของพี่น้องนะครับข้างบนนี้จะเป็นสถานปฏิบัติธรรมของพระ ภิกษุ สายปฏิบัตินะครับสำหรับข้างล่างนะครับก็ได้มีการพัฒนานะครับปรับปรุง นะครับเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะครับมาเล่นน้ำ กันได้นะครับน้ำเย็นแล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็นฝ้าย เก็บน้ำนะครับก็เรียกว่าฝ้ายน้ำซับ ของคลองมอญนะครับสำหรับให้ชาวบ้านใช้น้ำใน ในสำหรับการเกษตร นะครับสำหรับสถานที่ต่อไปครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปพบกับ น้ำตกภูรินนะครับน้ำตกภูรินจะเป็นพันธุ์พืชติดตามมาครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะนำมาทุกท่านนะครับมาพบกับสถานที่ท่องเที่ยวหลังจากที่ผมได้รีวิวใน เฟซบุ๊กนะครับก็คือน้ำตกภูรินครับ น้ำตกภูรินที่ด้านล่างของผมแม่พี่น้องครับเป็นพื้นที่ชั้นบนของน้ำตกภูรินแห่งนี้นะครับ สำหรับน้ำตกภูรินนะครับเป็นพื้นที่ ที่อยู่ที่หมู่ที่ห้าบ้านสวนปลางตำบลคลองซาอำเภอกาญจนดิษฐ์ นะครับซึ่งเป็นน้ำตกที่อยู่ในเขตรับผิดชอบดูแล ของ อุทยานแห่งชาติน้ำตกสี่ขีดนะครับ ถ้าพี่น้องได้มาเที่ยวที่น้ำตกภูรินนะครับพี่น้องอาจจะได้ได้เห็นถึง ความเป็นธรรมชาติของน้ำตกภูริน นะครับซึ่งเป็นลักษณะธรรมชาติที่เดิมๆนะครับไม่มีการปรุงแต่งและก็ไม่มีการเสริมแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับเห็นสูงไม้เห็นกิ่งไม้เห็นต้นไม้นะครับขึ้นเต็มไปหมดนะครับตลอดทั้งใบไม้ที่อยู่ในน้ำนะครับก็ก็คือลักษณะที่ว่าสะท้อนว่าเนี่ยก็คือธรรมชาติจริงๆเดิมๆจริงๆ นะครับและก็น้ำตกแห่งนี้ครับทุกๆปีนะครับจะมีช้างป่านะครับมาปักป้อนเหมือนนะครับช้างป่าก็มาเที่ยวมาปักป้อนนะครับเพราะว่า คนบริเวณแห่งนี้นะครับชาวบ้านก็อยู่อาศัยรวมกับธรรมชาตินะครับรวมกับสัตว์ป่านะครับว่าคนกับป่าอยู่รวมกันได้นะครับที่ผมได้มาประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะครับเพราะต้องการที่จะอยากให้พี่น้องนะครับได้มาเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวน้ำตกภูดินแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้เป็นที่รู้จัก แก่สาธารณชนสักเท่าไรนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาท่องเที่ยวครับ